ส่วนสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์ล่าสุดการโจมตีอย่างดุเดือดมีรายงานผู้เสียชีวิตทั้งสองฝั่งรวมกันเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อย คนแล้วล่ะค่ะแล้วก็มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตอีกจำนวนมาก และนี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่ฝูงเครื่องบินรบของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ได้ปูพรมทิ้งระเบิดทั่วฉนวนกาซาและชุมชนของชาวปาเลสไตน์หลังสังหารนักรบระดับผู้บัญชาการของฮามาสรวดเดียวกว่า สิบ คน ขณะที่กลุ่มฮามาสได้มีการยิงจรวดข้ามพรมแดนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลูก ซึ่งก็สามารถโจมตีได้ไกลถึงกรุงเทลอาวีฟและนครเยรูซาเล็ม โดยยอดผู้เสียชีวิตในฝั่งปาเลสไตน์ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ คน แล้วก็มีเด็กถึง เจ็ด คน และยังมีผู้ที่บาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน โดยมีรายงานนะคะว่าสมาชิก ห้า คนในครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุโจมตีทางอากาศดังกล่าว ซึ่งเด็กชายชาวปาเลสไตน์วัย สิบสี่ ปี เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าตนเองนั้นกำลังนั่งหัวเราะกับเรื่องสนุกในครอบครัว อยู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นและฆ่าชีวิตคนในครอบครัวเกือบทั้งหมด ขณะที่กลุ่มฮามาสได้แห่ร่างไร้วิญญาณของเหล่านายทหารที่เสียชีวิตจากการสู้รบตลอด สาม วัน โดยมีนักรบถูกสังหารแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน ส่วนฝั่งของอิสราเอลแจ้งว่ามีผู้ถูกสังหารแล้ว เจ็ด คน และหนึ่งในนั้นเป็นเด็กวัยเพียงแค่ หก ขวบ จากเหตุอาคารถล่ม พร้อมเปิดเผยว่ามีจรวดจากฉนวนกาซามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลูก ยิงเข้ามาใส่อิสราเอล นับตั้งแต่เริ่มการปะทะเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ซึ่งอิสราเอลมีไอรอนโดมที่นับว่าทันสมัยมากที่สุดตัวหนึ่งของโลก ทำให้สกัดกั้นจรวดจากฉนวนกาซาได้เป็นอย่างมาก ส่วนกองกำลังอิสราเอลได้มีการยิงจรวดตอบโต้ในฉนวนกาซาไปแล้วไม่น้อยกว่า หกร้อย ลูก ส่วนการปะทะกันในเขตเวสต์แบงก์ระหว่างกองกำลังของอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สามสิบห้า คน โดยจรวดโจมตีของอิสราเอลยังคงมุ่งโจมตีอาคารสูงหลายแห่งซึ่งณวันนี้นะคะ สิบสาม พฤษภาคม อาคารสูงหลังที่ สาม ถูกยิงถล่ม และยังมีอีกหลายพื้นที่สำคัญในฉนวนกาซาได้รับความเสียหายจากการโจมตีนี้ โดยในวันนี้เป็นวันที่มีการเฉลิมฉลองการสิ้นสุดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของชาวมุสลิม ขณะที่ท่าทีของนานาประเทศนะคะ เดี๋ยวไปดูผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการหารือทางโทรศัพท์กับนายเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอล โดยผู้นำสหรัฐหวังว่าความรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะยุติในเร็ววันนี้ แต่อิสราเอลก็มีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองและประณามการยิงจรวดโจมตีอิสราเอลในกลุ่มฮามาส พร้อมกันนี้ประธานาธิบดีสหรัฐเปิดเผยว่าที่ผ่านมาสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้หารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงของอิสราเอล อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลายครั้งเพื่อพยายามแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนี้ ขณะที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้ประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่กลับมารุนแรงอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่มีรายงานว่าสมาชิก สิบสี่ จากทั้งหมด สิบห้า ประเทศเห็นด้วยกับการออกแถลงการร่วมเพื่อลดความตึงเครียด แต่มีเพียงสหรัฐเท่านั้นซึ่งเป็นพันธมิตรของอิสราเอลคัดค้านการออกแถลงการโดยให้เหตุผลว่าการออกแถลงการไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ส่งผลให้ทางสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจากทวีปยุโรปซึ่งนำโดยฝรั่งเศสที่เป็นสมาชิกถาวรรวมไปถึงนอร์เวย์ไอร์แลนด์ได้ร่วมกันออกแถลงการแยกต่างหากประณามทั้งอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่ใช้ความรุนแรงต่อกันพร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการสู้รบทันที ทั้งนี้ถือเป็นการประชุมที่ล้มเหลวถึงสองครั้งในรอบสัปดาห์ ขณะที่จีนซึ่งเป็นชาติสมาชิกถาวรเรียกร้องให้จัดการประชุมฉุกเฉินอีกครั้งแบบเปิดเผยต่อสาธารณะพร้อมทั้งเชิญตัวแทนจากอิสราเอลและปาเลสไตน์เข้าร่วมการประชุมด้วยซึ่งคาดว่าการประชุมนั้นจะมีขึ้น สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ